เป็นภาพที่หลุดว่อนโลกโซเชียลคุณผู้ชมสำหรับภาพของน้องไนซ์เชื่อมจิตที่มีการใส่ชุดนักเรียนเนี่ยปรากฏว่าผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งเนี่ยได้มีการโพสต์ลงกลุ่มลับหรือว่ากลุ่มกลุ่มปิดคุณผู้ชมคือพอมีการโพสต์ไปเนี่ยทีนี้มีคนแคปมาปรากฏว่าข้อความเนี่ยคุณผู้ชมคือเป็นภาพที่คุณแม่นกเนี่ยได้มีการเดินทางไปที่โรงเรียนของน้องนะฮะเพื่อที่จะเคลียร์ว่าเฮ้ยทำไมเพื่อนเนี่ยไม่ยอมคุยและต้องมีการเตือนไปนะคุณผู้ชมบอกว่าเฮ้ยเรื่องนี้เนี่ยต่อให้น้องจะเป็นเทพมาจากไหนหรือว่าน้องเนี่ยจะเป็นอะไรก็ตามแต่องค์เพชรรัตน์นาคานาคราชอะไรเนี่ยแต่ต้องแยกแยะต้องพูดคุยกับน้องต้องเป็นเพื่อนกับน้องและภาพภาพนี้ถูกแชร์กันอย่างหนักผู้ชมทีนี้เราไปเช็คว่าภาพนี้เนี่ยมันคือภาพเก่าหรือว่าภาพใหม่ปรากฏว่ามันเป็นภาพเก่านะคุณผู้ชมเป็นภาพเก่าและมีการเอามาแชร์เนี่ยในโลกโซเชียลอีกครั้งส่วนกรณีที่ว่าน้องเนี่ยไม่มีเพื่อนคุยด้วยหรือไม่เนี่ยปรากฏว่าเพจอีซอขยี้ข่าวคุณผู้ชมได้มีการขยี้ต่อภาพภาพนี้ปรากฏว่าอีซอได้มีการโพสต์ข้อความมาผู้ชมบอกว่าน้องไนซ์เนี่ยได้มีการให้ตังค์คือมีการจ้างอ่ะคุณผู้ชมจ้างเพื่อนสองคนนะฮะห้าสิบบาทบ้างหนึ่งร้อยบ้างหากมองว่าเฮ้ยมันน้อยไปหรือเปล่าแต่กับเด็กแปดขวบเนี่ยคุณผู้ชมห้าสิบบาทกับหนึ่งร้อยบาทเนี่ยซื้อของเล่นได้เยอะซื้อขนมเนี่ยได้เพียบซึ่งข้อมูลตรงนี้เนี่ยเขาเรียกว่ามีการโต้แย้งกันนะผู้ชมว่าเฮ้ยมันจริงหรือเปล่ามันเป็นข้อมูลเท็จหรือเปล่าปรากฏว่าอีซอขยี้ข่าวเนี่ยก็ขยี้ต่อคุณผู้ชมจากโพสต์โพสต์นี้แหละปรากฏว่ามีการขยี้ไปต่อฮะว่าเฮ้ยเช็คมาแล้วภาพนี้เนี่ยเป็นภาพจริงและก็การที่มีการบทสนทนาคุยกันว่ามีการให้เงินเนี่ยก็เป็นเรื่องจริงอันนี้คือยืนยันจากอีซอขยี้ข่าวนะคุณผู้ชมก็ต้องดูว่าเดี๋ยวเราไปเช็คเพิ่มเติมกันดูอีกทีว่าภาพภาพนี้คือภาพจริงและและข้อมูลที่เป็นแคปชั่นออกมาเนี่ยมันจะยืนยันชัดเจนได้อย่างไรต้องบอกว่าเรื่องราวเนี่ยมันค่อนข้างที่จะลุกลามบานปลายคือต้องบอกอย่างนี้ว่าเรื่องที่เป็นในโลกของนักเรียนหรือว่าเด็กในการไปเรียนหนังสือเนี่ยจริงๆก็ไม่อยากจะแตะเยอะคุณผู้ชมแต่ที่ต้องมาอัดคลิปเนี่ยเพื่อที่จะชี้แจงว่ามันเป็นภาพเก่าที่ถูกนำมาแชร์ใหม่ส่วนเรื่องการเรียนการสอนครูนู่นนี่นั่นเนี่ยมันมีภาพหลุดออกมาเยอะคือบางทีเนี่ยก็ต้องให้ความเป็นธรรมน้องเขาหน่อยเพราะต้องบอกว่าบางภาพเนี่ยมันก็เหมือนว่าน้องเนี่ยเขาไม่ได้ไหว้ครูหรือว่ามีการสวัสดีคุณครูแต่จริงๆเนี่ยมันมีนะคุณผู้ชมต้องบอกอย่างนี้ก็เป็นเรื่องราวคือภาพเป็นภาพเก่าแต่ข้อมูลเนี่ย ค่อนข้างที่จะจริงนะฮะคุณผู้ชมว่าแม่เนี่ยมีการบุกไปเคลียร์ถึงโรงเรียนต้องบอกว่าแม่นกเนี่ยไม่ว่าจะเกิดเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นด้วยความที่คนเป็นแม่อันนี้มองในมุมคนเป็นแม่คุณผู้ชมก็ต้องย่อมรักลูกตัวเองเป็นธรรมดาฮะก็ต้องเกิดเรื่องเกิดราวเนี่ยก็ต้องไปเคลียร์ถึงที่แต่บางคนเนี่ยอาจจะมองว่าไม่เหมาะสมมีสิทธิ์อะไรเรื่องแค่นี้เนี่ยต้องบุกไปเคลียร์ถึงโรงเรียนมันไม่เหมาะสมทำไม่ได้แบบนี้เนี่ยมันจะสองมาตรฐานกับเด็กคนอื่นหรือเปล่าอันนี้ก็คือมุมมองนะผู้ชมเอามาแชร์กันอีซอก็มีการขยี้ต่อบอกว่าน้องเนี่ย ให้เงินจ้างเพื่อนเพื่อที่จะมาเรียนด้วยก็ว่ากันไปฮะผู้ชมสำหรับเรื่องราวมุมในการไปโรงเรียนของน้องไนซ์เชื่อมจิตนั่นเองฮะ ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพคุณผู้ชมสามารถติดตามไลฟ์สไตล์นะฮะต้องบอกว่ามีทั้งคลิปดีๆสถานการณ์ข่าวร้อนไม่ว่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงน่ารักเนี่ยไทยนิวส์ของเราเนี่ยรวบรวมไว้หมดเลยนะคุณผู้ชมสามารถติดตามคลิปดีๆทั้งหมดเนี่ยได้ที่ไทยนิวส์ออนไลน์ครับ